สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาที่ winecamp สระบุรีนะครับ จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศมาดูลานเขานะครับว่า กว้างว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะคุยน้อยหน่อย โอเค เดี๋ยวผมให้ดูเลย ริมธารก่อน เพื่อนๆเห็นไหมครับ น้ำไม่มีเลยปกติแล้วเนี่ยช่วงเดือนนี้ฮะจะมีน้ำ มา แต่ตรงนี้น้ำไม่มีน้ำนิ่งน้ำแห้ง น้ำน้อยมากครับ ก็คงจะต้องรอประมาณเดือน หน้าหรือไม่ก็ไปปลายเดือนนะครับ จริงๆผมมาถ่ายนี่ผมก็ตั้งใจจะมาถ่าย น้ำนะครับ น้ำริมธารที่ไหล พอดูจากช่อง YouTube แล้วเนี่ยเห็นหลายๆช่องเขาถ่ายแล้วมันสวยผมก็เลยลองมาดูซิว่ามันสวย ปรากฏว่า ไม่มีน้ำยังไม่มา โอเคงั้นผมให้ดู บรรยากาศลานกางเต็นท์ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินตั้งแต่ ด้านข้างนะฮะ ริมธารเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ลานเขา ใหญ่มาก ใหญ่พอสมควรกว้างแล้วก็สวย ยงหญ้าเขาก็สวยนะครับ โอเคผมพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ มุมนี้นะฮะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือผมดูใน YouTube ช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับที่ พี่ๆเขามาถ่ายเป็นมุมที่สวย แล้วตรงนี้นะฮะ น้ำตกไอ้น้ำที่ไหลมาน้ำริมธารนี่จะไหลมันจะสวยมาก แต่วันนี้แห้งเลยแห้งสนิท ผมพาเดิน ชมบรรยากาศของลานกางเต็นท์เขาไปก่อนนะครับ สวย สวยไหมฮะ นี่ผมถ่ายจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยนะฮะโอ้ฟ้ามาแล้วมืดตึ๊บมาเลย เขามีบ้านพักให้ด้วยนะครับ นอกจากมากางเต็นท์เองแล้วยังมีบ้านพักให้ด้วย บ้านพักเขานะฮะแต่ผมไม่แน่ใจเรื่องราคายังไม่ได้ถามเจ้าของลานเขานะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคเขามีนอกจากมากางเต็นท์เองแล้วเนี่ยยังมีบ้านพักให้เพื่อนมาพักได้ด้วยไม่ต้องกางเต็นท์มานะครับไม่ต้องเอาเต็นท์มานะครับ สวยไหมฮะ ผมให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะอาจจะพูดน้อยหน่อย นะฮะเห็นภูเขาไหมฮะสวยไหม สวยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆนะฮะ
เฮ้ยจะล้างไปยังล้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วมึงจะโวยวายทำไม
โอ้หญ้าเขาสวยมากเห็นไหมฮะดูคุณดูหญ้าเขาสวยมากเลย นะฮะโอ้โห ทุกจุดนี่หน้ากลางหมด อ๋อตรงนี้ยังมีบ้านพัก นี่ฮะตรงนี้ก็ยังมีบ้านพักอยู่ นะฮะอ๋อเขามีหลายราคา นะฮะ โอ้ นี่ฮะลานข้างล่างตรงนี้ก็น่าจะกางได้นะฮะเขาก็ไม่ได้เขียนห้ามเอาไว้ โอ้ มีส้มโอด้วย โอ้ น่าเอากลับบ้านจังเลย น่าเด็ดน่าเด็ด นะฮะ อ๋อตรงนี้ก็ยังเป็นบ้านพักเหมือนกันอันนี้ผมว่าราคาน่าจะ แพงขึ้นไป กว่าเมื่อกี้นี้นะฮะที่กว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะฮะ ที่จอดรถเขากว้างมาก นะฮะ โอเคผมยังไม่ได้ไปรีวิวห้องน้ำเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหน่อยห้องน้ำเป็นยังไง คงไม่มีคนอยู่นะ ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ เขาโอเคฮะสะอาดสะอ้านดีครับ อันนี้ห้อง ถ่ายหนักนี่ก็มีสี่นะฮะสี่ห้อง นะครับอ๋อด้านข้างนี่มีโถปัสสาวะด้วย นะฮะ โถปัสสาวะด้วย ก็มี ที่ล้างมือ แล้วก็อันนี้คือห้องอาบน้ำ ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อย เดี๋ยวผมดูหน่อยนะครับว่ามันน้ำเขาไหลแรงไหม โอ้ แรงมากแรงมาก อ๋อ ที่นี่มีที่ทำน้ำอุ่นด้วย โอเคนี่ครับผมมาถ่ายคร่าวๆนะครับ คือฝั่งนี้ห้องอาบน้ำทั้งหมดเลยนะฮะที่เพื่อนๆเห็นนี่ที่อาบน้ำทั้งหมดเลย ตอนนี้ผมออกมาจากห้องน้ำเสร็จแล้วผมกำลังจะเดินไปทางรถวิ่งแล้ว ที่จอดรถก็กว้างพอสมควรนะฮะกว้างมากจอดได้สบายเลยเลือกเอาเลยนะฮะมุมไหนจะจอดมุมไหนนี่เลือกได้เลย
น้ำตกก็แค่ปากซอย
นะฮะ
ไปเดี๋ยวป่าน้ำ ไปดู
คือตรงนี้ที่จอดรถทั้งหมดเลยโอ้กว้างนะฮะที่จอดรถเขาใช้ได้อยู่ นะฮะ ที่ผมเดินเมื่อกี้นี่ผมเดินย้อนจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูคาเฟ่ ของเขานะครับ โอเคเดี๋ยวผมพา ดูนะฮะ คือฝั่งนี้ที่ผม นี่อันนี้คือขาเข้านะฮะที่ผมมานี่คือขาเข้าไปเมื่อกี้ที่ผมเดินเลาะออกไปทางซ้ายด้านริมเขานะฮะไม่เห็นเขาไหม นั่นนะฮะแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วผมเดินย้อนออกมาทางนี้ ออกมามุมนี้ โอเค อ๋ออันนี้คือลานดนตรี เมื่อคืนมีดนตรี สดเมื่อคืนทุกวันเสาร์นะฮะทุกวันเสาร์ โอเค นู่น รถจอดอยู่นู่น กลัวลูกส้มโอจะหล่นใส่ โอเคนี่ผมกำลังจะเดินออก นะฮะที่ผมกำลังจะเดินออกไปแล้ว นี่คือบรรยากาศ สวยนะ สวยสวยครับเป็นอีกลานนึงที่สวยเลย ก็เหมือนเดิมนะครับก็แนะนำนะครับให้มา ที่จอดรถก็กว้างมาก นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเดิน เข้าไป Wild Camp Coffee เพื่อนๆเห็นไหมฮะ นี่ Winecamp Coffee อันนี้ผมเข้าด้านข้าง ผมเข้าด้านข้างมานะครับด้านข้าง ครับเดี๋ยวผมเข้าด้านข้างสวัสดีครับพี่ ครับ ขออนุญาตถ่าย <laughs> ก็คือเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาด้านข้างตอนนี้ผมอ้อมอีกด้านหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมกำลังจะเดินเข้าไปในที่ คาเฟ่ นะครับ โอเค อันนี้โดยรวมนะฮะอันนี้คือคาเฟ่ของที่นี่นะครับ ครับวันนี้ไม่มีคนแอร์เย็นเจี๊ยบเลย โอเคนี่ฮะนี่คือบรรยากาศ รวมๆของคาเฟ่ที่นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวสอบถามนิดสิครับอ๋อที่นี่เช็คอินกี่โมงครับ
เช็คอินในส่วนของห้องพัก
ครับ
บ่าย 2แล้วก็เช็คเอาท์เที่ยงค่ะ
ครับ อ๋อ
ในส่วนของลานกางเต็นท์เริ่มเช็คอินตั้งแต่9
ครับ
โมงเป็นต้นไปค่ะ
อ๋อ9 โมงต้นไปแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ตอนนี้
อ๋อ
กิจกรรมอย่างอื่นไม่ค่อยมีมากค่ะนอกจากว่าถ้าหน้าน้ำก็จะเป็นการเล่นน้ำแล้วก็มีลานเด็กๆสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับอ๋อ แล้วดนตรี
ดนตรีจะมีทุกวันเสาร์ค่ะ
อ๋อน้ำนะครับ มาประมาณ
น้ำ จริงๆอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วแต่ปีนี้น้ำน้อยมาก
แล้ว น้ำน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ สิ้นเดือนนี้น่าจะมาไหม
คาดว่า
ไม่แน่ คาดว่าใช่ไหมฮะ
ใช่คาดว่าเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยตกเลยใช่ค่ะ
ไม่ค่อย นั่นเลยใช่ไหมฮะอ๋อโอเคโอเคโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคนะครับคือก็สัมภาษณ์น้องเข้าไปละ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินออกเมื่อกี้ผมเดินเข้าตอนนี้ผมจะเดินออกฝั่งนี้นะฮะ อันนี้ผมเดินออกอันนี้ทางออก อันนี้ทางออก ทางออกทางเข้าทางนี้นะฮะ โอเคเมื่อกี้ผมเดินออกอันนี้ผมเดินเข้าละ อันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆไม่คร่าวๆสิบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะฮะ ต้องบอกว่าใช้ได้ พื้นหญ้า เขียวทุกจุด กลางตรงไหนก็สวยทุกจุดนะฮะ แล้วนี่ผมบอกเลยว่า ถ้าเพื่อนๆไม่มาโหเสียใจยากเลยแต่ว่าต้องบอกก่อนครับว่าช่วงนี้ น้ำไม่มี น้ำยังไม่มีนะฮะคือยังไงก็ต้องรอหน่อย นะฮะ เพราะไม่น่า เกินสิ้นเดือนน่าจะมีน้ำจริงๆผมมาถ่ายนี่ผมก็คิดว่าจะมีน้ำนะฮะคือตั้งใจจะมาถ่ายปรากฏว่าน้ำมันไม่มี โอเค โอเค บรรยากาศนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับ สถานที่โดยรวมของเขานะฮะแต่ให้ดูน้ำนิดนึงก่อน ตอนนี้เมื่อกี้ผมเข้าไปข้างใน ยังมีน้ำนิดหน่อย แต่นี้ข้างนอกตรงคาเฟ่ ไม่มีน้ำเลยแห้งสนิท เราต้องดูกันไปว่าสิ้นเดือนนี้จะมีไหมนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวม โอเคงั้นผมขอปิดคลิปแค่นี้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับ น้องใหม่พาไปหลง แล้วเดี๋ยวที่หน้าไปที่ไหนก็จะ ถ่ายทำแล้วก็เอามาลงให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝากดูด้วยก็ได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ